ชิญเลยครับ
เชิญค่ะ ไม่รอดห่วงนะพี่นะ
ช่วยด้วยค่ะ ห่วงใหญ่กว่าตัวนะคะ
ทำไมคุกเข่าเล่นคะ
ยืนแล้ว
เอายืนแล้ว
คุณคะเราต้องไม่ทำลายผู้เข้าแข่งขันค่ะ
เอาล่ะประจำที่พร้อมเรียบร้อยไปพบกับภาพปริศนาภาพที่หนึ่งกันเลยครับ แพรวคณิตกุลสาวผู้รักสัตว์ที่มักจะผูกมิตรกับบรรดาเจ้าสัตว์ที่เธอพบเจออยู่เสมอรวมถึงยังรับเลี้ยงแมวดำบาดเจ็บตัวหนึ่ง และตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแชโดว์ คำถามก็คือ มือซ้ายของคุณแพรวในภาพนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ5 วินาทีใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่เปลี่ยนนะ โอเค
ไม่ใช้ตัวช่วย เพราะฉะนั้น30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
ไปเลยพี่ ต้อง นั้นไงก็ต้องเป็นมือซ้ายของแพลวต้องไปอยู่ ถูกขอถูก
พี่ว่าทัชอาจจะแบบ ตรงช่วงแบบ
ถูก ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ
แมวนำโชคแมวนำโชคแมวนำโชคอีกแล้ว
มาดูครับตำแหน่งมือซ้ายอยู่ตรงไหนครับ โอ้โหตรงนั้นเลย
เนี่ยตรงเท้าเนี่ย
แทบจะติดกันเลยทีเดียวและภาพเต็มๆเป็นแบบนี้ครับ
แชโด
แปะแบบนี้เลย มาดูกูรู3ท่านของเราตอบถูกไหมคุณ ภูกาแฟถูกนะครับคุณเป็กกี้ครับ
อุ้ย
คือตอนแรกอะค่ะเป๊กเนี่ยไม่ได้ว่ารู้จักกับคณิตมาทำกันขอโทษนะชอบใส่เกงในขอบ
เลี้ยง
เขาพูดมาทั้งหมดนี่เรื่องจริงไหม
ไม่จริง
ไม่ค่ะปกติใช้ข้างขวาดึงเกงใน
บ้าที่สุดไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกจากตรงนี้ก็ไม่มีที่อยู่หรอกอยู่ตรงนี้แหละ
แม่กูรูไปกันคนละทางคนละแบบเลยแต่ภาพนี้ลุลาตอบถูกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรับเงินสะสม
มัวมาก
10,000 บา
เย้
ท
แมวนำโชคจริง
เก็บมาเลี้ยงและนำโชคให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับและตอบถูกจำได้ด้วยเอาล่ะฝั่งนี้ สะสมไปแล้ว 10,000 บาทมาถึงทีมนี้กันบ้างและเป็นหน้าที่ของติช่าครับเชิญหยิบ
เย
วงแหวนที่ 1เข้าประจำที่ครับ
้
สู้ๆค่ะ
สู้ๆ
Thank you
สู้ๆนะคะ
หมุนตัวทีหนึ่ง
ระวัง
ระวังลม
ทำอะไรก็ทำบาเจีย
อันนี้
พี่เอไม่ได้ห่วงติช่ามั่นใจว่าห่วงวงแหวน
อ๋อ
เออนั่นนะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับภาพปริศนาภาพที่1ของทีมนี้กันเลยครับ
Oh my god
ขอใจเย็นๆฮะ
เล่นใหญ่
เป็นนางแบบสาวที่คงความแซ่บไฟลุกอยู่เสมอเพราะติชากันติชานะครับมักจะอัปเดตภาพถ่ายสวยๆตามสไตล์ของเธอให้หนุ่มๆได้ตามกดไลค์กันรัวๆคำถามของเราก็คือ เท้าซ้ายของคุณติชาในภาพนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
Oh no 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 no
No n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 o ไม่ใช้ตัวช่วย
โอเค
เริ่มหรือยังไม่เริ่มเลย
30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ น่าถูกอ่ะน่าถูกอ่ะ หมดเวลาครับ
น่าตัวมาก
ถูกต้องครับ นี่
อยากให้แก้สเกลให้อีกทีนึงอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นคนตอบถูกภาพตัวเองแล้วดีใจขนาดนี้นะฮะ โอ้โหมาดูตำแหน่งที่ถูกกันครับ อ๋อ ก็ยังตอบถูกนะครับแมวโอ้โห
มาเป็นฟุตเลย
ภาพเต็มๆเป็นแบบไหนมาดูกัน
อ๋อ
กระโดดแยกขา
ยาก
มาดูกูรูเราสามท่านตอบถูกไหมอาครูกาแฟตอบถูก
พี่เพ็กกี้ขายาวแค่ไหนอะ
แป๊บหนึ่ง เจ๊แป๊ก
คือเดี๋ยวครูกาแฟเขาตอบถูกไปแล้วคุณเป็กกี้ว่าไกลแล้วยาวแล้วแพ ยาวกว่าอีก
คือเอาจริงๆเนี่ยหนูให้เกียรติ
คุณตอบแบบให้เกียรติ
ใช่ ตอบแบบให้เกียรติ
คุณเป็กกี้ครับ
เป๊กก็คิดว่าตีชาเขาแบบเป็นนางแบบขาวเขาเวลากระโดดก็ควรจะ เองนะ
อ๋อ
ใจอ่ะดีใจ
กว่าจะผ่านไปแต่ละข้อเหนื่อยเหลือเกิน มาถึงวงแหวนที่2มูลค่า 20,000 บาทและคราวนี้จะเป็นหน้าที่ของแพรวคณิตกุล
แย่ละ
หยิบวงแหวนเข้าประจำที่ครับ
สู้ๆนะ
ก็ยังใหญ่อยู่ดี
ทีมนี้มารยาทดีมาก
ทำไมคะ
ทำไม
คานเข้ามาเล่นสองคนเลย ตอนนะคะอันนี้ซูมเป็นเซนติเมตรหรือมิลลิเมตรคะ
เราจะไม่ทำลายผู้เข้าแข่งขันแบบนี้ค่ะ
แพรวฮะอนุญาตว่าถ้าทนไม่ไหวให้เคลี้ยงไปได้นะ
อ้าวได้ด้วยเหรอพี่เอ
เคลียงมากก็ไม่กลัวเพราะมีเทพธิดาพยายาม
ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับภาพปริศนาภาพที่2ของทีมนี้กันเลยครับ ลุลากัญญารัตน์นักร้องสาวเสียงดีที่เรื่องแฟชั่นนั้นจัดแน่นทุกลุคนะครับซึ่งสไตล์การแต่งตัวของเธอนั้นบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างชัดเจนคำถามของเราอยู่ที่ภาพนี้ครับ
แย่ละ
ภาพนี้มีสิ่งใดหายไปครับ5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
สิ่งใดหายไป
ตาป่ะพี่ลืมตาป่ะเนี่ย
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
เอาที่เอาดิเอาเลย
เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ
อะไรนะครับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเลยค่ะ
หมดเวลาแล้วครับ
เวลา
เอ้า
ครับถ้าเปลี่ยนต้องกดไงฮะ
ไม่เป็นไรพี่
สิ่งใดหายไปหรอ
เพราะฉะนั้น
นมเป้าพี่นมเป้า
ต้องเล่นภาพนี้
น้องไม้
นม อะไรอะไรอะอะไรอะแมวแมวแมวมันไม่หายมันไม่มีอยู่แล้ว อะไรล่ะอะไร
30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
สิ่งใดหายไป
เฟกของอันนั้น ถูกสิถูกก็ถูกอยู่แล้วไม่รู้อ่ะ ถูก
รู้นะมองเลยไม่เห็น
ถูกถูกแล้ว
ถูกต้องครับ
ทำเอาใจหายหมดเอ๊ะ
ตำแหน่งที่ถูกต้องคือตรงไหน ตรงนั้นแหละครับ
อยู่ใกล้กระจก
ข้างกันเลย
ตรงนั้นมันต้องมี
เลย
มือไงครับ เงาสะท้อนอยู่มันเป็นมืออยู่นะครับ มือมันหายไป มาดูกัน3กูรูของเราตอบถูกไหม ตอบถูกทั้ง3ท่านเลย
แน่นอน ใช้ตามหลักฟิสิกส์เลยค่ะ ใช้ตามหลักฟิสิกส์คือไอโซเมอร์กันคือกลับซ้ายขวา เทพธิดา
นี้30,000ไปแล้วอยู่ที่ฝั่งนี้กันบ้าง และจะเป็นหน้าที่ของแมนครับ เชิญเลยครับ
สู้ๆนะคะ น้องแมน
ระวังด้วยนะคะ
ทุกคนเป็นห่วงแมนมาก
ระวังนะคะ
อะไรก็ได้อย่าตกเวทีนะครับ ยืนตรงนั้นนิ่งๆนะครับ และถ้าพร้อมแล้วไปพบกับภาพปริศนาภาพที่2กันเลยครับ
แมนสู้
แหลมพรหมเทพเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ตที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของท้องทะเลอันดามันได้อย่างชัดเจน สมกับคำขวัญประจำจังหวัดต่อไปนี้ คำถามก็คือ คำขวัญนี้มีสิ่งใดผิดปกติครับ 5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้ตัวช่วยเสียงดังฟังชัด 30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
ไข่มุกอันดามันสวัสดิ์
หมดเวลาครับกลับเข้าประจำที่ ครบเป๊ะเลย
ครึ่งวันเองจำของขวัญได้เลยนะ
ถูก
ต้องไม่ไปที่กอไก่
ถูก
แต่ว่ามันต้องไม่โดนวงแหวนเนี่ยถ้าเกิด
โอ้โหมันเยอะเกิน
ถูกต้องครับ
เก่ง
เป็นผู้เข้าแข่งขันที่แบบมีลีลาการสะใจแบบมันจริงๆ ถูกต้องนะครับ ตำแหน่งที่ถูกก็คือตรงนี้เลยครับคำที่ผิดก็คือ2กษัตรีนะครับ ที่ถูกคือ2วีร
วีรสตรี
สตรีนะครับ ต้องเป็น2วีรสตรี
นี่
มาดู3กูรูของเรากันครับ
ถ้าผิดให้เตะ
ตอบถูกเหมือนกันหมดเลย
แน่นอน เพราะหนูเพิ่งกลับมาจากสอนที่ภูเก็ตพอดีค่ะ
หมอ
แล้วหนูก็ได้ผ่านอนุสาวรีย์ ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรค่ะ คุณหญิงมุกคุณหญิงจันนั่นเองค่ะ
เรียกว่าไม่ยอมกันเลย2ทีมนี้ พลังเหลือล้นแบบนี้ต้องมาลุ้นกันช่วงหน้าว่าทีมไหนจะทำเงินสะสมแซงหน้ากันได้ แล้วครับเชิญเลยครับ
ทำไมยังใหญ่อยู่เลยอะ
เล็กแล้ว
มันตัวเล็กแหวนตัวเล็ก
ประจำที่พร้อมเรียบร้อยไปพบกับภาพปริศนาภาพที่ 3 ของทีมนี้ครับ
ตื่นเต้น
นี่เป็นภาพจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคุณธนพลจุ้ยทรัพย์นะครับ
น่ารัก
ส่งมาร่วมสนุกกับทางรายการเป็นภาพเมื่อครั้งที่คุณธนพลเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอสังขละบุรีนะครับจังหวัดกาญจนบุรีและได้ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับหญิงสาวชาวมอญที่กำลังเทินโถข้าวตั้งสูงไว้บนศีรษะแต่ได้ถูกเราลบบางส่วนออกไปคำถามก็คือ โถข้าวใบที่ 8 อยู่ที่ตำแหน่งใด
วัดเลยพี่ลุลา
5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
วัดลุลาพี่ว่าเราวัดเลยวัดเลย
หันมาส่ายหัวบอกไม่ใช้
เดินไปเลย
30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
วัดเลยวัด
มาลุ้นกัน 30,000 บาทจะสะสมเพิ่มได้สำหรับแพรวและลูลาหรืออีกฝ่ายจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนเลยครับ
เขากัน
พี่ไม่ได้วัด
ใช่ใช่ไม่พี่วัดแค่
แค่ข้างบนใช่
ความ แบบความเนี้ยความหนาของมันนะ
อันที่สองใช่ไหมเพราะว่าถ้าวัดจากอันแรกมันจะกว้างไป
ใช่ ใช่อันที่สอง
ถูกต้องครับ ไปดูตำแหน่งที่ถูกต้องกันอยู่ตรงไหน โอ้โห
ถูกเลย Yeah,
เราผิด
ก็ถูกไปนิดหนึ่งนะครับแหมถูกไปนี่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่
ยอดอ่ะ
3% เท่านั้นเอง อ่ะแล้วภาพเต็มๆเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหเทิร์นขึ้นไปแบบ11 ใบ
ไม่ค่ะ
11 ใบเลย
อันนี้ มันใบที่9มากกว่า
ใช่ที่เราวาง
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
รับเงินสะสมเพิ่มอีก 30,000 บาทเป็น 60,000 บาทแล้วครับทีมนี้ และคุณธนพลจุ้ยทรัพย์นะครับที่ส่งภาพมาร่วมสนุกกับทางรายการรับไป500 บาทเลยครับ กูรูของเราตอบถูกไหมอ่ะโอ้โห
100%
โอ้โห
ลงไปวัดไหม
ไม่ต้องวัดค่ะแค่ใช้สายตาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะเคยไปเที่ยวสะพานมอญ
ตรงทีมนี้กันบ้างและเป็นหน้าที่ของทิชาครับเชิญเลยครับ
Yes มันเริ่มแล้ว
ไม่มีเสียงตบมือเลยเหรอคะ
อ๋อแอ
Yes
สู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
พลังเหลือล้นแบบนี้ไปดูกันเลยกับภาพปริศนาภาพที่ 3 ของทีมนี้ครับ
อันนี้
อยู่บ้านเป็นแบบนี้ป่ะวะน่ารักอะ
โอ้โห
What's this?
ชายหนุ่มคนนี้กำลังเล่น kitesurf กีฬาทางน้ำที่มีอุปกรณ์สำคัญอย่างว่าวหรือร่ม และกระดานโต้คลื่นซึ่งในภาพนี้เราได้ลบบางส่วนออกไปเพื่อมาเป็นปริศนาคำถามก็คือ ศีรษะของคนเล่น kitesurf อยู่ที่ตำแหน่งใด 5 วินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ คุณยังมีตัวช่วยนะครับ
จะใช้ป่ะ
ใช้ดิ
แล้วแต่ครับ กดใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพหรือจะขอคำแนะนำจากกูรูครับ
Oh my god หนูเกือบจะพึ่งพา
กูรูเขาส่งสัญญาณมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณ
เปลี่ยนภาพ
เขาดูเก่งมาก
คุณเลือกใช้ตัวช่วยเปลี่ยนภาพนะครับ เราเปลี่ยนภาพให้คุณเลยครับ
นี่กูรู้จริงไหมเนี่ย
It's your pick. It's your pick.
แมนชิษณุนายแบบหนุ่มลูกครึ่งที่ผันมาเป็นพระเอกเต็มตัว จนทำให้แฟนละครหลาย ๆ คนนะครับ เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาเขาและขอสมัครเป็นแฟนคลับกันไปเรียบร้อยแล้วคำถามก็คือ นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ข้างซ้ายของคุณแมนในภาพนี้อยู่ที่ตำแหน่งใดครับ จะเล่นภาพนี้หรือกลับไป kitesurf ดี
เล่นภาพนี้ครับเล่นภาพ
เล่นภาพนี้ 30 วินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
หัวนิ้วแม่มือและนิ้วชี้ข้าง
ว่าจะถูกแน่ๆแมนเขายังงงๆอยู่เลยว่าภาพนี้ทำอะไรอยู่ หรือฝั่งของแพรวกับลุลาจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
อยู่ที่ว่าคนอย่างนี้ไง
ซ้ายอะไรจะยาวขนาดนี้
ทำไมในจอมันมีเงาอะทำไมในจอ
ผิดนะครับ ผิดนะครับ เอาล่ะและตอนนี้นะครับตอบผิดนะครับ โอกาส steal ตกมาเป็นของลุลาครับ เชิญเข้าประจำที่ครับ
ตรงไหนตรงไหน
เพราะว่าลงทางนี้แต่ว่า
เอาล่ะและถ้าพร้อมแล้วคุณมีเวลา 15 วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ ไปดูกูรู3ท่านของเรา
ไงมันเป็นอย่าง
เขาอะยืนอย่าง
มันแย่งไม่ได้
ไม่เชื่อเนี่ย
ตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่ตรงไหนมาดูกันเลยครับ
นั่น
เอาไปอยู่ตรงนั้นเลย เอาเขาทำท่าอะไรครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อ mini heart
คุณทำท่า mini heart อยู่
ใจมาก
เอาล่ะและข้อนี้ไม่มีใครได้เงินสะสมไปนะครับแหมน่าเสียดาย
ไม่เป็นไร
พิชาบอกไม่เป็นไร